สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ วันนี้อาจารย์หน่อยแน่นะคะ จะมาทำคลิปเป็นการดูดวงค่ะ ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคมจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูบ้าง ตรงนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ อะไรที่ ดีๆนะคะ ก็เก็บไว้เป็นพลังใจ อะไรที่อาจจะไม่ดีก็เก็บไว้เป็นแนวทางการป้องกันแก้ไขนะคะ จะให้ตรงกับชาวธนูทั้งหมด 100% นะคะ คงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นการดูโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ต้องใช้วิจารณญาณในการดูนะ มาลุ้นกันนะคะว่าชาวธนูจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างค่ะ <laughs> ชาวธนูจะ in love หรือเปล่า ขึ้นมาเป็นความรักเลยนะคะความรักมาเต็มนะ ขอใบต่อไปนะคะ 3ไม้เท้าค่ะ 2เหรียญนะคะ มีเรื่องของการตัดสินใจเข้ามาด้วย 7ถ้วยค่ะ วันนี้อาจารย์ใช้ไพ่ชุดของท้องทะเลนะคะ The Ocean 1ไม้เท้าค่ะ น้องม้าน้ำก็มา มีการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่าง <laughs> The Fool 10ถ้วยค่ะ โอ้ ความรักมาเต็มนะ 8ไม้เท้าค่ะ มีการเดินทางด้วยนะคะตรงนี้ มี6ดาบค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการเดินทางเช่นกันนะคะ ขออีก1ใบค่ะ เป็น ราชินีไม้เท้าค่ะ ไม้เท้ามาเยอะมากนะวันนี้ <laughs> ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ กับชาวธนูในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ต้นปีเลยนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ของ The Lovers นะคะ ขึ้นมาก็มีความรักแล้วนะคะ เกิดความรักขึ้นในหัวใจ ไปพบใครมาหรือเปล่า ตอนนี้กำลังปลูกต้นรักต่อกันนะคะ คนโสด หรือคนที่มีคู่รักกันสนิทแนบแน่นยิ่งกว่าเดิม หรือมีแผนจะได้แต่งงานกันหรือเปล่าคะ นะคะ นะอาจจะแต่งงานกันในช่วงเดือนมกราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามีไพ่10ถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะ ตรงนี้ขอดูพลังงานที่ขึ้นมาประกบคู่กับ Lovers หน่อยค่ะ Choose Optimism เหมือนกับว่าคุณมีความเข้าใจในตัวตนของคนที่คุณรักมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณคิดบวกกับเขาแล้วคุณก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นน่ะ หรือว่าคุณอาจจะยอมรับอะไรที่เป็นข้อจำกัดหรือข้อไม่ดีในตัวของคนที่คุณรักก็ได้นะคะ แล้วก็พยายามปรับตัวเข้าหากันก็เลยทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันหวานชื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ Choose Optimism ตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของ เหมือนชาวธนูมีความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับตัวเองและคนอื่นเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ มีความคิดบวกมากขึ้น มองโลกในแง่ดีมากขึ้น หรือได้แบบปลดปล่อยความรู้สึกอะไรที่เป็นพลังลบๆอะนะคะ ในใจออกไปก็เลยเป็นปีที่แบบเหมือนเริ่มต้นปีมาก็คิดบวก แล้วก็มีความสุข แล้วก็แบบความรักก็แฮปปี้ โลกเป็นสีชมพู <laughs> ต้องมีคนอิจฉานะคะ ชาวราศีธนูแน่ๆเลยนะ แฮปปี้อะไรขนาดนี้นะคะ ในเรื่องของการเรียนการงานนะคะ ตรงนี้ motivation ขึ้นมาดีมากเลยอะ มีแรงจูงใจที่ดีตั้งแต่ในเรื่องของต้นปีนะคะ ในการที่จะวางแผนวางเป้าหมาย แล้วทำให้การเรียนการศึกษาต่อ การทำงานของคุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จนะคะ หรือใครที่คิดจะเรียนนะ ตอนนี้อาจจะคิดไปถึงแบบฉันจะเรียนต่อตรงนี้ไปทำงานสักปีหนึ่ง จบปริญญาโทขอทุนไปต่อด็อกเตอร์ อะไรแบบนี้นะคะ plan ไปไกลมาก เพราะว่าไพ่สามไม้เท้าคือการ plan อนาคตในระยะยาว หรือคนที่มีความรักนะคะ ไพ่ขึ้นมาทั้ง lover แล้วก็สามไม้เท้า มีแผนที่จะแต่งงานกันนะ บางคนเนี่ย plan มาแล้วจะแต่งในปีนี้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะ plan แล้วก็แต่งในอีกปี2ปีถัดไป หรือว่าคือจะมีการสร้างฐานะหรืออะไรกันบางอย่าง นะคะ สามไม้เท้าในที่นี้นะคะ มีไพ่ที่มาด้วยเป็น2เหรียญนะ เหมือนคุณจะต้องตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับ สถานการณ์2สถานการณ์นะคะ คน2คนหรืออะไรตรงนี้ นะคะ หรือบางคนเนี่ยมีคนมาขายขนมจีบนะ คนโสดนะ <laughs> มี2คนดีทั้งคู่ คุณจำเป็นต้องเลือก คนใดคนหนึ่งอะนะคะ แต่อาจารย์มองว่าคุณน่าจะเลือกคนที่แบบ คุณรักเขามากที่สุด นะคะ ไม่ได้เลือกจากเขารวยหรือว่าเขามีโปรไฟล์ดีหรืออะไรแบบนี้นะ คุณจะเลือกจากความรัก เลือกจากหัวใจของตัวเองนะคะ หรือว่าสถานการณ์ตรงนี้นะคะ อาจจะมาเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะ เพราะว่า มีโอกาสที่คุณจะได้ออกมาทำงานกับบริษัทใหม่ หรือออกมาทำงานด้วยตนเอง หรือออกมาเป็นฟรีแลนซ์ หรืองานอิสระอะไรก็ได้นะคะ ที่คุณฝันไว้ 7ถ้วยเป็นไพ่ของความฝัน เป็นไพ่ของสิ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณได้วาดหวังเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งอยากจะทำให้มันสำเร็จนะคะ เป็นความฝันของคุณ เป็นเป้าหมายชีวิตอย่างหนึ่งของคุณน่ะนะคะ แต่ว่าความฝันตรงนี้นะ อาจจะ ไม่ได้ตรงกับ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ได้ตรงกับเป้าหมายชีวิตของคุณตั้งแต่แรกนะคะเป็นความฝันที่คุณอาจจะเคยคิดไว้เล่นๆก็ได้แต่ว่าวันนี้มันเหมือนมันมีโอกาสอะไรเข้ามาแล้วแบบมันมีทางเลือกให้คุณได้ไปอะนะคะคุณสามารถที่จะไปเริ่มต้นแล้วทำสิ่งนั้นได้ นะคุณอาจจะออกจากงานประจำแล้วมาทำงานที่คุณรักคุณชอบแต่ไม่ได้เรียนมาโดยตรงก็ได้นะคะแต่เป็นพรสวรรค์ของคุณน่ะแล้วทำแล้วคุณรู้สึกแฮปปี้นะ เห็นไหมคะมันตามมาด้วยการมีเวลาส่วนตัวเป็น The Fool อ่ะคุณแฮปปี้คุณมีเวลาที่จะออกไปทำกิจกรรมไปมีความสุขของชีวิตอ่ะเหมือนคุณได้ชีวิตใหม่ของคุณคืนมา <laughs> นะคะ นะเพราะนั้นตรงเนี้ยเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้ออกมาทำเป็นธุรกิจส่วนตัวเป็นงานที่เป็นฟรีแลนซ์รับงานเองคุณก็อาจจะย้ายไปทำงานในที่ใหม่ก็ได้นะคะแต่ว่าในที่ใหม่เนี่ยการทำงานอาจจะเป็นระบบเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะบางที เงินอาจจะน้อยกว่าเดิมแต่ว่าคุณมีความสุขมากขึ้นคุณมีเวลามากขึ้นหรือว่าไม่ต้องทำงานตอนเขาเรียกว่าอะไรอะ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ถูกเรียกบางทีทำงานดึกดื่นยัน4 ทุ่ม 5 ทุ่มยังไม่ได้นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะกว่าจะได้กลับบ้าน4 ทุ่ม 5 ทุ่มคือมันก็เหนื่อยนะเพราะนั้นตรงเนี้ยเหมือนคุณจะพยายามจัดการเรื่องงานเรื่องเวลาในการใช้ชีวิตเรื่องการดูแลตนเองการได้มีชีวิตมีอิสระส่วนตัวเนี่ยให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะตั้งแต่ต้นปีเลยนะ เป็นปีที่คนที่มีคู่นะคะความรักดีจริงๆนะคะ10ถ้วยขึ้นมานะคะเพราะนั้นคนที่ โสดมีเกณฑ์จะได้แต่งงาน <laughs> นะคะในเดือนมกรานี้ก็ได้ส่วนคนที่มีคู่นะคะความรักดีงามนะคะคนที่ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะน่าจะเริ่มมีคอมมิชเมนต์หรือมีอะไรที่ชัดเจนกันเพิ่มมากขึ้นนะคะไพ่ที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างดีนะ มีการเดินทางเข้ามาด้วยนะคะในช่วงนี้นะแต่ว่าการเดินทางตรงเนี้ยมันมาพร้อมกับ6ดาบอาจจะเป็นการเหมือนพักเหนื่อยหรือว่าพักทำอะไรเพื่อรอเวลาที่จะทำอะไรบางอย่างก็ได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะเป็นการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานใหม่นะหรือเป็นการตัดสินใจที่ต้องเดินทางไปทำงานอีกที่หนึ่งก็ได้นะคะเพราะว่า8ดาบมาพร้อมกับ8ไม้เท้ามาพร้อมกับ6ดาบ นะ คุณน่าจะมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนอะไรเรื่องงานเรื่องใหม่ๆหรือว่าคุณทำงานที่เดิมแต่ว่างานที่คุณทำเนี่ยอาจจะต้องแบบ มีการเดินทางมีการไปพบปะลูกค้าหรือมีอะไรที่แบบคุณต้องไปนอกสถานที่มากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ หรือในเรื่องงานประจำของคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะที่ เหมือนกับว่าคุณได้กลับมามีเวลามากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ6ดาบตรงนี้ สรุปนะคะ เป็นไพ่ของราชินีไม้เท้านะคะ คุณจะสามารถจัดการกับชีวิตนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกรานะ จัดการชีวิตในช่วงต้นปีได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ทั้งในเรื่องงาน ทั้งในเรื่องเงิน แล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะ หรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะ เป็นราชินีไม้เท้า เป็นคนที่มีความสามารถรอบด้าน นะคะ ทำอะไรรอบคอบ มีการวางแผน แล้วก็เป็นคนที่ใช้เหตุผลนะ เพราะฉะนั้นในช่วงครึ่งเดือนแรกนะ อาจารย์รู้สึกเหมือนชาวธนูเนี่ย ไม่มีอะไรน่าห่วงนะ คุณเอาอยู่กับปัญหาหรืออุปสรรคอะไรที่มันจะเข้ามาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวดูความรักนะคะ ความรักคนโสดอาจารย์ว่า happy นะ happy มีเกณฑ์พัฒนาต่อนะ มี1ไม้เท้าเข้ามา เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคนที่คุณจะพบเจอด้วยนะ อาจจะเป็นคนที่อายุใกล้เคียงกับคุณเป็น lovers นะคะ เป็น คนที่มีความชอบ นะคะ ความชอบอะไรคล้ายๆกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่มีความตรงข้ามกับคุณก็ได้ ถ้าไม่คล้ายนะ ก็มีความตรงข้าม แต่ว่าความตรงข้ามของเขาเนี่ย มันเข้ามาเติมเต็มตัวคุณน่ะนะคะ เช่น คุณเป็นคนไม่ค่อยพูด คนรักของคุณกลับเป็นคนที่ช่างพูด คุณก็ฟังเขาแล้วคุณก็มีความสุข <laughs> นะคะ อะไรแบบนี้นะ หรือว่าชอบอะไรคล้ายๆกัน ออกไปวิ่งไปอะไรด้วยกัน ไปออกกำลังกายด้วยกัน อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่ามัน happy แล้วก็อยากที่จะมองถึงอนาคตที่ดีร่วมกันนะคะ เป็น3ไม้เท้าสำหรับคนโสดนะ เป็นช่วงที่ความรัก happy มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ 1ไม้เท้า การเริ่มต้นความรักความผูกพันที่มันมีความมั่นคง แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้ในอนาคตนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเป็นแฟนกันแล้วนะคะ มีเกณฑ์จะได้แต่งงานนะ 10ถ้วยขึ้นมานะคะ ส่วนคนที่เป็นครอบครัวนะ อยู่กันโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอเช็คให้กับสถานะของคนที่ไม่ชัดเจนดีกว่านะคะ ขออีกสถานะหนึ่งนะ คนที่เป็นครอบครัวนะ ถ้ามีปัญหาอะไรกันนะ ก็อาจจะใช้เวลานะคะ 6 ดาบนะ อาจจะเงียบๆกันไป แล้วก็อะไรที่เคยขัดแย้ง เคยทะเลาะกันนะ ก็เหมือนลืมๆมันไปอะ หรือว่าได้มีการปรับความเข้าใจกัน ก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความรักเป็นอย่างไรบ้าง มี5ดาบเข้ามานะคะ มี1ถ้วยค่ะ มี6ไม้เท้า โอเคนะ อาจจะมีปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ อาจจะน้อยใจ เอ๊ะ ทำไมไม่ให้สถานะสักที ทำไมไม่ให้ความสำคัญกัน ทำไมไม่ชวนไปนู่นไปนี่นะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังรักกัน ก็ยังกลับมาง้อกัน กลับมาสร้างความเข้าใจกันนะคะ เป็น6ไม้เท้าอะนะ ใครโกรธใครก็ไม่รู้ แต่ว่าก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งมาง้อ แล้วง้อสำเร็จด้วย เพราะยังรักกันอยู่ เป็น 1ถ้วยแล้วก็เป็น6ไม้เท้านะคะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณก็ยังสามารถที่จะกลับมารักกันมีความหวานชื่นนะในช่วงของครึ่งเดือนแรกเดือนมกรานะคะสำหรับกลุ่มคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะอาจจะมีความคืบหน้าอะไรบางอย่างด้วยเป็น6ไม้เท้านะคะในการที่จะเริ่มพัฒนาขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง โอเค สุขภาพมีอะไรไหมสุขภาพมี6ดาบนะอาจจะต้องมีการ พักผ่อนให้เพียงพอหรืออะไรตรงนี้นะคะแต่โดยทั่วไปรวมๆนะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรที่น่าเป็นห่วงนะคะสำหรับ ชาวธนูนะคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมกรานะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเงินนะคะการเงินอาจจะมีลักษณะของการเอาเงินไปซื้ออะไรบางอย่างนะคะเป็นเงินก้อนใหญ่นะก็อาจจะมีต้องหมุนเงินกันบ้างแต่ว่าเงินก็จะมีเข้ามาว่าคุณจะมีการเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆนะคะเงินก็จะมีเข้ามานะในท้ายที่สุดแล้วก็คุณก็จะสามารถจัดการกับเรื่องการเงินได้นะคะเป็นราชินีไม้เท้างานเงินมาด้วยกันแต่ว่าในช่วงนี้การเงินอาจจะยังแบบ เรื่อยๆนิดนึงนะคะยังไม่ได้ปังมากนะคะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวมาดูครึ่งเดือนหลังนะว่าการเงินจะปังกว่านี้ไหมนะคะ โอเคเดี๋ยวเปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะสำหรับชาวธนูนะคะ ก็ขอบคุณชาวธนูมากๆนะคะที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ขึ้นมาเป็น Dreams อีกแล้วอะ <laughs> เป็น Dream นะคะเป็นอะไรที่เป็นความฝันนะความฝันของคุณแล้วคุณอยากจะทำมันนะคุณจะสามารถเหมือนสร้างฝันของคุณให้เป็นจริงได้นะคะ เนี่ยที่เป็น7ถ้วยเนี่ยก็เป็นไพ่ของความฝันที่คุณอยากทำนะในไพ่ Oracle ก็ขึ้นมาอีกเป็นไพ่ความฝัน นะคะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย เหมือนกับว่าชาวธนูอยากจะมีเป้าหมายชีวิตอะไรเพิ่มเติมหรือมีเป้าหมายชีวิตอะไรใหม่ๆนะคะที่คุณอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักของคุณในอนาคตก็ได้นะนั้นทำให้มันเป็นจริงขึ้นมานะคะ อะไรเอ่ยconfrontation นะคะ เหมือนกับว่าคุณต้องกล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงนะหรือถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรที่มันเป็น คุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะตรงนี้ต้องกล้าเผชิญหน้าต้องกล้าพูดต้องกล้าคุยนะคะคุณก็จะได้รับความยุติธรรมตรงนี้กลับมานะคะ ต้องใช้ความกล้าหาญนิดนึงนะ เป็น cheer up นะคะ live in the moment นะคะเหมือนกับ สร้างพลังใจให้คุณเนี่ยก้าวต่อไปนะบางทีคุณอาจจะไม่กล้าเปลี่ยนแปลงไม่กล้าทำอะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณนะเพราะว่ามันก็มีปัญหาอะไรที่มันเข้ามารอบด้านมันทำให้แบบเหมือนกับ เราดูว่าชีวิตมันมีความไม่แน่นอนหรืออะไรตรงนี้นะคะแต่หวันไพ่บอกว่าเนี่ยอยากเป็นกำลังใจให้นะคะอยากให้คุณเนี่ยกล้าที่จะเริ่มทำสิ่งใหม่ๆนะ cheer up ตรงนี้นะคะเป็นพลังใจนะขอให้คุณทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะชาวธนูนะ เดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่งนะคะ เอาเป็นน้องม้ายูนิคอร์นแล้วกันมาบอกอะไรกับพี่ๆชาวธนูบ้าง นะคะ ใบแรก Simplicity <laughs> คุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่สวยงามหรือเปล่านะคะ ที่ที่สวยงามแล้วก็มีความสุขที่เรียบง่ายในชีวิตนะคะ Simplicity ตรงนี้นะคะ ชาวธนูบางคนอาจจะแบบกำลังโยกย้าย หรือมีการเปลี่ยนแปลงบ้านที่อยู่อาศัยหรืออะไรหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นไปก็จะเป็นไปในทางที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ เพชร <laughs> คุณได้สัตว์เลี้ยงอะไรใหม่ๆหรือเปล่า นะคะ อาจารย์กำลังจะได้ลูกแมวนะคะ <laughs> ไม่รู้คุณจะได้อะไรนะคะ เลี้ยงแล้วมาแบ่งภาพกันดูบ้างนะคะ Healer นะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า ถ้าคุณเจอกับปัญหาอะไรต่างๆที่มันผ่านมาเนี่ย คุณได้เยียวยาจิตใจของตัวเองนะ แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะคะ เหมือนกับที่อาจารย์ได้ทายว่าเนี่ย เหมือนที่คุณเจอปัญหาแล้วมันก็ทำให้แบบเหมือนคุณผ่อนคลายจากปัญหาแล้วคุณคิดบวกได้มากขึ้น มองโลกในแง่ดีมากได้มากขึ้น แล้วก็มีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธนูทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ เลือกทางเดินชีวิตนะคะ ที่คุณเดินไปแล้วมันมีความสุข มีความสำเร็จ เป็นทางเดินที่สวยงามนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ก็ขอให้ชาวธนูนะคะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคแล้วก็สร้างชีวิตของคุณนะคะ ให้สำเร็จอย่างงดงามนะคะ อาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ